นั่นแปลว่า ถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปกับอาจารย์คนทั่วๆไปไปเที่ยวกันเองผมเองหรือลูกศิษย์คนอื่นไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าช่วงเวลานั้นเราจะดีหรือไม่ดี
ก็เหมือนอย่างที่คราวที่อาจารย์ไป รอก่อนหรือไปสำรวจทางที่ไต้หวัน
อ่า
แล้วก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมที่อยู่บนภูเขา
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งรอบทั้งภูเขานั้นเป็นสุสาน
ถูกต้อง
แล้วเลขาเขาบอกเนี่ยโรงแรม6ดาวมันมีอยู่ที่เดียวเขาก็ไม่ทันได้ดูว่าตรงนั้นมันมีสุสาน
อ่าฮะ แล้วอาจารย์ไปมันเป็นกลางคืนด้วย
ก็ไม่สบายทั้งคณะเลย
อืมฮึ
แต่พอรู้อาจารย์ก็แก้ก็หายหมด
อืมฮึอืม
เราก็ปล่อยผีของเราออกมาสู้
อืม อืม นี่อาจารย์พกมาด้วยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าพวกผีพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวันนี้ไม่ค่อย
ไม่ได้
วันนี้บังเอิญ ไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ พูดแล้วเสียวๆอยู่เหมือนกันนะฮะคือถ้าหากคุณผู้ชมติดตามเรามาอย่างต่อเนื่องเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องพื้นๆหรือเรื่องพื้นฐานที่อาจารย์ทำอยู่แล้วทุกวัน
มันเป็นเรื่องปกติ
อืมฮึ
ไม่ใช่เป็นเรื่องประหลาดแต่สำหรับคนนอกวงเนี่ยอาจจะถือเป็นเรื่องประหลาดแต่ถ้าเป็นพวกลูกศิษย์เข้ามาเนี่ยก็จะค่อยๆซึมซับ
อืมฮึ อืมฮึ
แล้วก็เข้าใจได้
ผมเองครั้งแรกๆที่ได้ยินเรื่องนี้ต้องบอกว่าตะลึง โอเคไม่เชื่อ นะฮะแต่พอได้เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอกับตัวเองส่วนถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนั้นผมแนะนำมาคุยมาเจอกันแล้วเดี๋ยวคุยกันนะฮะ